เอาใส่นี่เลย นี่ ห่างๆห่างๆระวังดีดระวังดีด ตั้งกระเทียมก่อน กระทะร้อนๆเลยนะ แล้วก็ใส่หมูลงไป อย่าให้โดนกระทะนะเดี๋ยวผงละลายอีกโอเค หมูสับไม่ต้องล้างนะหมูสับไม่ต้องล้าง หมูสับไม่ต้องล้าง อ่า ไฟร้อนๆนะ หมูสับไม่ต้องล้างใส่ได้เลยฮะนี่ ไฟให้แรงนะไฟต้องให้แรงดูไฟก่อนไฟต้องให้แรงค่อนข้างแรงนะ อืม อ่า ผัดหมูนะครับให้ค่อนข้างกำลังใกล้สุกสุกง่ายหมูสับนะแป๊บเดียว เลียวไปเลยเลียวเลย เลียวเลยไม่เป็นไรแป๊บเดียวใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเสร็จอาหารหนึ่งจาน นี่พอฮะ ดูดู อ่าพอเสร็จนี้ปุ๊บหมูเริ่มใกล้สุกใช่ไหม วิธีง่ายๆฮะจะอร่อย ให้ปรุงตอนนี้ครับปรุงตอนหมูใกล้สุกนะ ด้วย รสดีอ่าไม่ต้องเยอะมากนะ กับ นี่ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวอ่า แค่นี้พอจบฮะหมูจะได้มีรสชาติ แล้วก็ผัดต่อ อย่าเพิ่งใส่ซีอิ๊วดำนะเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าหมูมันสุกหรือเปล่า ต้องผัดต่อให้หมูมันสุก ไฟแรงไปเลยครับไม่ต้องห่วงกลัวไหม้นะ เมนูง่ายๆฮะใครก็ทำได้ ทำได้ไหม ตากล้องทำได้ป่ะ ทำได้ป่ะอืมมาดูไว้ดูไว้อนาคต อ่าหมูเริ่มใกล้สุกแล้วนะไฟให้แรงเลยนะครับ อืม อืม นี่นี่กะเพราหมูเริ่มสุกแล้วนะ อ่า ตากล้องโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรหรือเปล่าโอเคหมูใกล้สุกแล้วต่อไปหมูเริ่มสุกแล้วเห็นไหมหมูเริ่มเปลี่ยนสี อ่าหมูเริ่มเปลี่ยนสีไงต่อเปลี่ยนสีปุ๊บใส่นี่ก่อนเลยนิดนึงไม่ต้องเยอะเดี๋ยวใส่เยอะจะหมิ่น ใส่สีก็หน่อยนึงนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะนะนิดเดียว อ่า นะ ทำไมไม่ใส่ตอนหมูดิบมันใส่ไม่ได้ถ้าใส่แล้วมันดูยากว่าสุกหรือเปล่าไม่สุก มันจะดูยาก เนี่ยอย่างนี้เลยนะ อืม นี่นะออกสีมาน่ากินไหมโอเคต่อเลยนะนี่คือการปรุง อ่ะจับประมาณการน้ำตาลหากชอบหวานใส่เยอะไม่ชอบหวานใส่แค่เป็นพิธีเหมือนผมเป็นพิธีนึงอ่าลูกทานด้วยโอเค น้ำปลา เทเบาๆนะแต่เทเยอะผมเทเทเบาอย่าเยอะนะครับอ่าเท แล้วแต่ชอบนะอ่าโอเคน้ำปลา อ่าเสร็จแล้ว อันนี้นิดนึง อืมปกติบ้านผมกินเค็มอ่าต่อด้วยน้ำมันหอย บีบมาเลยฮะน้ำมันหอย ประมาณช้อนนิดๆอ่า โอเคกะเพรานี่บอกก่อนเป็นกะเพราแห้งนะเสร็จแล้วปุ๊บยังไงต่อฮะ บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ผัดพริกก่อนพริกไม่หอมไม่จำเป็นนะใส่พริกทีหลังปรุงก่อนใส่พริกทีหลังเลยแป๊บเดียว นี่ใส่พริกก่อนนะ ผมทำวิธีนี้นะครับพริกจะได้ไม่ฉุนด้วย ยังไงมันหอมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับเพราะไฟเราแรง อ่าผัดพักหนึ่ง เห็นน้ำในกระทะหมูไหมเริ่มออกมาแล้ว อืม อืม ชิมนิดนึงปาดเจาะ ชิมกินเองไม่ได้ขายรสชาติโอเคผ่านใช้ได้ รอนิดนึงฮะเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างเยอะบางคนไม่กินน้ำบ้านผมกินแห้งนะครับกินแค่น้ำนิดๆนี่น้ำมันถือว่าเยอะอยู่น้ำออกจากหมูอะ อืม อ่ารอแป๊บนึงแป๊บเดียว สี่สิบวิ สี่สิบวิ สี่สิบวิฮะ ติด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 โอเคพูดเองพากเองไม่มีใครคุยด้วย นี่ใส่กะเพราเตรียมไว้เลยฮะสี่สิบวิพอต้องนานพริกมันหอมอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องไปผัดมันก่อนแล้วใส่หมูทีหลังนะผมตอบเลยมันจะฉุนทั้งบ้าน วิธีนี้ไม่ฉุนแน่นอนนะอร่อย อ่าใส่ใบกะเพรา อ่า ใส่ปุ๊บห้ามเอาขึ้นทันทีนะกะเพราไม่สุกมันขมนะครับบอกก่อน กะเพราดิบขมนะ ขมจริงนะอ่าแป๊บนึงแป๊บนึงผัด ประมาณหนึ่งนาทีฮะเอาขึ้นเลยครับจบ บางคนบอกสีทำไมไม่เข้มเอาสีเข้มไหมพอดีถ้ากินซอสมันเยอะมันจะไอตัวเนี้ยถ้ามันเยอะมันก็เข้มแต่บ้านผมไม่ชอบสีเข้มแค่ใส่เป็นพิธี อ่า นี่กะเพรากะเพราสุกดูยังไงอ่าดูไงกะเพราสุกไอ้นี่คือกะเพราดิบไม่สุก ส่วนนี้กะเพราเริ่มสุก นะแต่อย่าให้เขาเหี่ยวเละนะ เดี๋ยวมันจะไม่เป็นกะเพราอีก อ่า เสร็จเรียบร้อย กี่นาทีผ่านไปจบหนึ่งกะเพรานะดูนะนี่นี่